สวัสดีครับ ลุงโจสมุนไพรโจฮักนะสารคาม พร้อมด้วยช่องป๋าจุ๋ยคนสารคาม ช่องนายรักต้นไม้ ช่องทองเอกไทยเดนมาร์กท่านผู้ชม วันนี้เราก็จะมาลำลึกกันสักนิดหนึ่งท่านผู้ชมเกี่ยวกับนะครับ แผล ตามเนื้อตามตัวเป็นเม็ดตุ่มผื่นคัน เนื่องจากฉีดคุณวักเข้าไปท่านผู้ชม และก็เป็นพี่น้องทางฝั่งลาวสวรรณเขตท่านผู้ชม วันนี้นะครับโจก็จะได้นำภาพเก่าๆที่โจเคยลงไว้แล้ว ต้องมีการสานต่อกัน ก็คือได้ภาพมาแล้วท่านผู้ชม และภาพเป็นอย่างไรสีผิวเขาเป็นอย่างไร ในเมื่อคนที่ฉีดคุณวัคซีนเข้าไปแล้วเนี่ยนะครับ เป็นอย่างไร นะครับ จะเข็ม2เข็ม3เข็มอะไรก็แล้วแต่ท่านผู้ชม ผมเคยเสนอแฟนคลับท่านนี้ไปแล้วนะครับ ก็คือน้องเขาเนี่ยนะครับ โทรมาบอกว่าคุณแม่แพ้คุณวักนะครับเขาฉีดไป 2-3 เข็มนะท่านผู้ชม ถ้าผมจำไม่ผิดนะ ทีนี้นะครับ อันนั้นโจก็ลงไปพอประมาณแล้วนะครับ หลายเดือนแล้ว แต่ทีนี้เราหลังจากที่โจ ได้พูดคุยกับน้องเขาแล้วว่า เดี๋ยวเอาภาพมาลงกันสักนิดหนึ่งนะครับว่า แม่เขาเนี่ยมีการเคลื่อนไหวเป็นอย่างไร ในการใช้สมุนไพรแล้วเนี่ย เนื้อตัวเขายังคันอยู่หรือไม่นะครับ ก็ได้รับคำตอบว่า ชาหมดแล้วพี่โจอ้าวก็ทำไมไม่บอกเนาะ แล้วทีนี้แต่ว่าเขาเนี่ย คือแม่กินข้าวได้นอนหลับสบายนะครับ ไม่คันเหมือนเมื่อก่อน ไม่ทรมานเหมือนเมื่อก่อน นะครับ คิดอยากฆ่าตัวตายก็ไม่ต้องคิดแล้วนะครับ ชีวิตของเรายังต่อสู้แล้วก็ อดทนต่อไปนะครับ เอาละนะครับ ก็เป็น เรื่องของแฟนคลับนะครับ ก็เป็นแม่ของแฟนคลับของน้องท่านนี้นะครับ ที่อยู่ทางสวรรณเขตท่านผู้ชม และเป็นนะครับ ไปฉีดคุณวักมาเนี่ย3 เข็ม นะครับ แล้วก็แพ้แบบว่าตุ่มเม็ดตอขึ้น โอ้ย แต่ว่าเขาถ่ายมาให้เห็นเฉพาะตอนข้างหลังนะครับ แต่คลิปวิดีโอที่แม่เขาขอบคุณมาเนี่ย ผมไม่เอาหน้าเขามาลงนะครับ ก็คือสิทธิส่วนบุคคล แต่ว่าผมก็ต้องเอาด้านหลังนะครับ ด้านหลังที่เขาถ่ายรูปด้านหลังมาให้ แล้วก็ขามาให้โจ พี่โจนะครับ ต้องกราบขอบพระคุณมากๆนะครับสำหรับน้อง คนสวยนะครับ ที่อยู่สวรรณเขตแล้วกันนะครับ คืออย่างนี้ท่านผู้ชมโจก็จะมาพูดให้ฟังว่า หลังจากที่ฉีดคุณวักไปแล้วเนี่ยนะครับ บางคนก็4 เดือน 5 เดือน 6 เดือน 7 เดือน ก็แล้วแต่ภูมิต้านทานแต่ละคนนะครับว่าจะขึ้นตอนไหน บางคนก็ 12 เดือน บางคนก็ปีกว่านะครับ เพิ่งมีอาการก็เหมือนน้าทูลไงครับ น้าทูลที่อยู่บ้านดุงอุดรธานีเนี่ยเต็มตัวเลยทั้งสามีภรรยาเต็มหมดเลย นะครับ โจก็ต้องบำบัดช่วยนะครับ ช่วยเหลือเขาอยู่ประมาณร่วมเกือบ5 เดือนเต็มๆท่านผู้ชม แต่นี่ของแม่น้องเนี่ยนะครับ ของแม่ของแฟนคลับน้องที่อยู่ทางฝั่งสวรรณเขตเนี่ย ก็ใช้เวลาระยะประมาณนะครับ ผมส่งให้ไป3ห่อนะครับ ก็น่าจะกินไปพอสมควรท่านผู้ชม ก็ 2-3 เดือนที่ผ่านมานี่แหละนะครับ เห็นบอกว่าหมดแล้ว เดี๋ยวผมจะส่งไปให้ใหม่นะครับ ก็คือในช่วงเนี้ยเป็นช่วงที่หัวเลี้ยวหัวต่อท่านผู้ชมหลังจากที่อาการเริ่มดีขึ้นแล้วเนี่ยตามภาพเลยนะครับ ทีแรกก็ ด้านหลังนี่โหแบบตุ่มเป็นตุ่มเป็นคัน มันคันอ่ะ มันนอนไม่ได้อ่ะ มันคันไปหมดเลย เพราะว่า ระบบของน้ำเหลืองเนี่ยโดนทำลายไปด้วยสารพิษที่อยู่ในคุณวักเนี่ย นะครับ เข้าไปทำลายระบบ ภูมิคุ้มกันในตัวเราหมดเลยนะครับ ใครเชื่อก็เชื่อ ไม่เชื่อก็แล้วไปนะครับ ไม่เชื่อก็อย่ามาเข้ามาดูนะครับ ก็แล้วแต่นะครับ ใครอยากดูเพื่อเป็น สิริมงคลต่อสายตาก็แล้วแต่ยังไม่ได้เกิดขึ้นกับตัวคุณนะครับ เกิดขึ้นกับคุณเมื่อไหร่นะคุณจะโทรมาหาผมกริ้งทันทีเลย อันนี้มีนะครับ แล้วก็มีคุณแม่หลาย ๆ ท่านนะ ที่มาหาโจถึงบ้านเลยนะครับ จากร้อยเอ็ดมาถึงนี่ก็มีนะครับ ที่แพ้คุณวักเนี่ยนะครับ ฉีดไปเท่าไหร่3 เข็มคุณแม่3 เข็ม4 เข็มก็มีบางคน โอ้ยสิฉีดยังกระดอกกระเดีย นะครับ อันนี้ฉีดมากเกินท่านผู้ชม เอาล่ะนะครับ โจก็จะมีภาพนะ ก่อนกินเขาเป็นอย่างไร แล้วก็หลังกินเขาเป็นอย่างไร แผลเป็นยังมีอยู่ไหมนะครับ เรื่องของแผลเป็นเนี่ยท่านผู้ชม มันต้องคือใช้ระยะเวลาสักนิดหนึ่งแต่เรื่องของอาการคันกับ น้ำเหลืองเนี่ยกับเลือดเนี่ยมันต้องใช้ระยะเวลาในการปรับตัวนะครับ ในการปรับเลือด เพราะว่าอย่าลืมนะว่า ชาในตำรับสมุนไพรมันเป็นตำรับนะ สมุนไพรหินฟ้าแลบเนี่ย เพราะว่ามันมีสมุนไพรมากมายหลายชนิด ในการปรับน้ำเหลืองขับสารพิษนะครับ ปรับสีผิวปรับสมดุลนะครับ ปรับระบบเลือดใหม่นะครับ ให้อวัยวะทุกส่วนของร่างกายมันดีขึ้นนะครับ ก็คือคุณสมบัติของชาตำรับนี้นะครับ ชาตำรับชาสมุนไพรหินฟ้าแลบนะครับ ใครเชื่อก็เชื่อไม่เชื่อก็แล้วไปนะครับ เกิดขึ้นกับคุณเมื่อไหร่แล้วจะรู้สึก จริงไหมโทรหาผมนี่เร็วเลยล่ะ เขาบอก นะครับ เอาละนะครับ ทีนี้ โจก็จะให้ดูนะครับ ภาพหลัง ส่วนหลังของคุณแม่กับส่วนขานี่คือภาพก่อนกิน นะครับ หลังกินเนี่ยน้องสาวนะครับ ที่อยู่ฝั่งสวรรณเขตเนี่ยก็ถ่ายมาให้ได้รับชมกันท่านผู้ชมเดี๋ยวผมก็จะมีตัวหนังสือให้นะว่า ก่อนกินชาตำรับชาหินฟ้าแลบ หลังกิน ตำรับชาหินฟ้าแลบนะครับผม อันนี้เป็นอย่างไร เพราะว่าผมจะต้องใช้สูตรพิเศษคือเกี่ยวกับระบบของน้ำเหลืองเนี่ย ผมต้องใช้สูตรพิเศษเท่านั้น นะครับ ในการปรับเลือดใหม่ นะครับและอาการคันเนี่ยก็จะลดน้อยถอยลงไปแต่ระยะเวลานะท่านผู้ชมก็ต้องกินไปเพราะว่าภูมิต้านทานแต่ละคนมันไม่เหมือนกันนะครับมันไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นในการดื่มชาเนี่ยนะครับโจบอกเลยว่า ในการดื่มชาบำบัดเนี่ยนะครับในการขับสารพิษออกมาเนี่ยอย่าลืมนะว่าคุณวักเนี่ยนะครับ เข็ม1เข็ม2เข็ม3เนี่ย มันแต่ละยี่ห้อคุณจะบอกว่าดีเลยนะครับแต่ละบริษัทแต่ละยี่ห้อนี้นี่บริษัทไฟเนี่ย ก็โดนฟ้องแล้วนะขอบอกนะครับบริษัทอื่นๆก็ตามมาแล้วกัน เอาละท่านผู้ชมเรื่องของบริษัทก็เอาเป็นหน้าที่ของแต่ละหน่วยงานแล้วกันแต่เรื่องของในการบำบัดเนี่ยนะครับแต่เรื่องของการบำบัดเนี่ยมันต้องกินชาดื่มชานะครับคือซองชา1ซองเนี่ยต้องต้มน้ำให้ได้ประมาณ4แก้ว นะครับคุณจะเป็นเบาหวานความดันไขมันเท่าไหร่ยังไงก็แล้วแต่ท่านผู้ชม ชาเนี่ย1ซองต่อน้ำ4แก้วในการต้ม ต้มน้ำเดือดประมาณ 3-5 นาทีน้ำเดือดนะครับยิ่งมีการร้อนเท่าไหร่ยิ่งดีนะมันจะดีดตัวเองนะครับ พอเดือดได้ที่มันก็จะดีดเองนะครับการร้อนนะครับในห้างโลตัสมีมากมาย ขายนี่โฆษณาให้นะ โลตัสเขาไม่ได้จ้างผมหรอกเอาทีนี้ท่านผู้ชม199 บาท เราก็นะครับต้มน้ำ1ซองต่อน้ำ4แก้วต้มน้ำให้เดือดประมาณสัก 3-5 นาทีตัวยาจะแตกตัวดี คุณจะเป็นเบาหวานความดันไขมันเส้นเลือดตีบแม้แต่เส้นเลือดแตกแม้แต่ไตกล้ามเนื้ออ่อนแรง ลิ้นกระด้างคางแข็งพูดจาไม่ชัดเจนสายตาพร่ามัวสายตาเบลอแม้แต่คนที่เป็นเบาหวานขึ้นตาก็แล้วแต่แม้แต่คนที่ฉีดคุณวัคซีนเข้าไปแล้วท่านผู้ชมนี่แหละนะครับฉีดคุณวัคเนี่ยนะครับแล้วก็แพ้เป็นผื่นเป็นตุ่มเป็นหนองนะครับอันนี้ก็คือว่ามันได้รับผลพวงไงมันได้รับผลกระทบนะครับถ้าหากท่านใดนะครับไม่ว่าจะเป็นประเทศลาวเขมร นะครับประเทศไทยมาเลเซีย พม่าเมียนมานะครับ หรือแม้แต่นะครับทางแฟนคลับโจนะทางรัฐฉานนะครับมีนะครับรัฐชินก็มีท่านผู้ชม ก็ติดต่อโจมาแล้วก็ ทาง เขาก็พูดภาษาไทยได้นะเพราะเราไทยใหญ่นะครับเราพูดไทยใหญ่กันได้ไงนะครับภาษาไทยใหญ่ภาษาอีสานนะก็ใกล้เคียงกันท่านผู้ชมมันก็ไม่เห็นจะยากเลยแล้วก็คือภาษาไทยทางพี่น้องไทยใหญ่ในรัฐฉานเนี่ยโทรมาหาโจบ่อยมาก นะครับเขาก็แพ้เหมือนกัน นะครับแล้วก็ประเทศลาวเนี่ยฉีดกันเยอะเขมรนี่ก็เยอะนะครับที่ไม่ได้ดูคลิปโจนี่ก็มีอีกเยอะ เพราะฉะนั้นในการที่เราจะมาช่วยระบบของน้ำเหลืองช่วยระบบของเลือด เพราะว่าเนื้อเยื่อของเราเนี่ยมันโดนทำลายท่านผู้ชมน้ำเหลืองมันโดนทำลายไป นะครับผิวหนังชั้นหนังกำพร้าชั้นหนังแท้ ชั้น ระดับไขมันเนี่ยมันโดนทำลายไง นะครับมันโดนทำลายไปเลยแล้วก็จะเป็นตุ่มเป็นตอนอนก็ไม่ได้คัน แล้วก็เกาอยู่นั่นแหละนะครับ มันก็ทำให้นะครับประชาชนแต่ละประเทศเนี่ยนะครับได้รับผลกระทบ นะครับผมบอกได้เลยว่า ก็มีหลายๆที่นะครับที่ยังไม่ได้ดูคลิปโจนะใครดูแล้วก็นะก็ช่วยกันแชร์นะครับช่วยกันกดติดตามโจด้วยนะครับเพราะว่ามันมีเขาเรียกว่ามันมีประโยชน์ นะครับ มันมีประโยชน์ใครมีบุญก็ได้ดูใครไม่มีบุญก็แล้วแต่นะครับใครเชื่อไม่เชื่อโจก็ไม่ได้ห้ามนะครับไม่ได้บอกมาให้เชื่อแต่ในการที่เราจะมาได้ช่วยกันนะครับเราเป็นมนุษย์ตามดำด้วยกันนะครับจะทำร้ายกันไปถึงไหน นะครับก็แค่เงินตายไปแล้วก็ไม่ได้เอาไปด้วยจริงไหม เงินอ่ะเอาคือคุณขายพวกคุณวักเนี่ยได้มาเยอะแยะนะครับ เนี่ยตายนะ ดาราบางระจัน ดาราเก่าๆนักร้องดังๆผมไม่อยากออกชื่อนะ นี่ผลกระทบนะตายด้วยคุณวักทั้งนั้นเลย นะครับที่ในแห่กันตายเนี่ยเดี๋ยวนี้ทางวัดผมนะ บ้านโจห่างจากวัด1 กิโลเนี่ย เผาทุกวันเลย นะครับตายด้วยคุณวักนี่ไง นะครับแล้วทีนี้เราจะทำยังไงด้วยการแก้นะครับอย่างผมเนี่ยทดสอบกับน้าทูลนะครับน้าสมพรเนี่ย นะครับอยู่บ้านดุงอุดรธานีเนี่ยร่วมเกือบ5 เดือนนะท่านผู้ชม โอ้ยแต่ละรุ่นของมันขึ้นมานะแต่ละเข็มขึ้นมาเนี่ยเข็ม1แอดเข็ม1ชิโนเข็ม2แอดเข็ม3ไฟเนี่ยนะครับแต่ละรุ่นขึ้นมาเนี่ยโอ้โห <coughs> เป็นตุ่มเป็นเม็ดเต็มตัวขึ้นมาทั้งหมดเลยเพราะฉะนั้นนะครับในการบำบัดรักษาเนี่ย เราก็ต้องใช้ชาบำบัดหินฟ้าแลบในการที่มาช่วยนะครับเช้า1แก้วเย็น1แก้วนะครับก่อนอาหารเลยนะครับเหลืออีก2แก้วเอาไว้กินอีกวันพรุ่งนี้นะครับ1ซองกินได้2วัน นะครับอย่าใจร้อนนะไม่ใช่ว่ากินทั้งวันเลยคุณแม่ก็หลับไปเลย น็อกไงนะครับ กินเช้าแก้วเย็นแก้วเหลืออีก2แก้วนี่ก็คือ ไว้กินอีกวันหนึ่งกินท้องขณะว่างๆนะครับตื่นเช้ามากินชาก่อนเลยสีผิวคุณจะเปลี่ยนเลยท่านผู้ชมดูคุณแม่ท่านนี้นะ ก่อนกินเป็นยังไงสีผิวเขาคล้ำดำ นะครับดำด้วยแผลดำด้วยผิวหนังดำด้วยเม็ดเลือดสีผิวเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเม็ดสีผิวเมลานินแม้แต่คอลลาเจนและอิลาสติกเนี่ยนะครับโปรตีนคอลลาเจนเนี่ยทุกอย่างมาโดนทำลาย นะครับเราจะรื้อฟื้นขึ้นมาได้ยังไง นะครับ เรื่องของชั้นผิวหนังเนี่ย ผมถนัดนะ เรื่องการพูดของชั้นผิวหนัง เอาชั้นผิวหนังทั้งหนังกำพร้า ชั้นหนังแท้และก็ชั้นผิวหนัง ชั้นไขมันเนี่ยท่านผู้ชม ไม่ว่าจะโปรตีนคอลลาเจน ไม่ว่าจะเป็น คอลลาเจนและอิลาสติก และแม้แต่สีผิวเมลานินนะมันมองให้เห็นภาพชัดเจนเลยว่ามันมีตุ่มมีตอขึ้นนะครับ คันเลย ก็เกาเกาทีนี้ก็เป็นแผลนะครับ เป็นอย่างนั้น เพราะฉะนั้นเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมก็จะส่งให้ไปทางประเทศลาวนะท่านผู้ชม สวรรณเขตบ้านน้องเขาอีกทีนะครับ อันนี้ก็คือสูตรพิเศษเลย นะครับตำรับชาหินฟ้าแลบสูตรพิเศษ นะครับผมก็จะได้ส่งไปให้ เพราะฉะนั้นนะครับในการที่เราจะมาบำบัด คืออย่างนี้ท่านผู้ชม ไม่ว่าจะเป็นเบาหวานความดันไขมันนะครับ เส้นเลือดตีบเส้นเลือดในสมองแตก แม้แต่นะครับ เป็นโรคไต ไขมันพอกตับ แม้แต่ไทรอยด์เป็นพิษ แม้แต่ไขมันพอกตับหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับ หรือแม้แต่โรคกระเพาะ หรือแม้แต่ลำไส้เป็นแผลอึมาเป็นสีดำเนี่ยนะครับ ลิ้นกระด้างคางแข็งพูดจาไม่ชัดเจนตาเบลอตามัวเนี่ย ใช้ชากลุ่มนี้นะท่านผู้ชม โจขอบอกเลยว่ามันได้ผลจริง ๆนะครับ ก็ใช้ชาชุดตำรับชาหินฟ้าแลบสูตรพิเศษเนี่ยก็สำหรับคนที่น้ำเหลืองไม่ดีนะครับ น้ำเหลืองโดนทำลาย เอาละนะครับ เราก็จะเห็นหลาย ๆ แต่ละหลายท่านญาติพี่น้องนะครับ คนใกล้เคียง เราก็จะเห็นนะเดี๋ยวก็จุดแล้วนะ ตึมและข้างวัด ในวัดนั่นแหละ ไม่ใช่ข้างวัดนะครับวันนี้เผาแล้ว อันนี้เผาอีกแล้ว วันนี้เผาอีกแล้ว โจมาอยู่ที่บ้านตั้งแต่ปี 2 ปีมาเนี่ย คนตายเนี่ยมันเกินร้อยแล้วนะครับอย่าไปบอกว่าเกินร้อยเลย นอนแอ่งแมงเนี่ยตายครึ่งหนึ่งก็มีเลย4 เข็ม นี่โจยังดูแลอยู่นะ ไม่รู้ว่าจะได้ผลแค่ไหนนะครับ4 เข็มเนี่ย แล้วก็ชอบกินเหล้าด้วย โอ้ตายแล้วเป็นอสม อันนี้มีอีกเคสหนึ่งนะที่หนักๆอยู่เนี่ย ผมยังไม่ได้ไปดูเดี๋ยวพรุ่งนี้ดูก่อนดูคิวก่อนนะครับ คิวเยอะ คนมาหาเยอะมาก แล้วทีนี้เราก็จะบอกกันว่าอย่างนี้ท่านผู้ชม เรื่องของแฟนคลับที่อยู่ประเทศลาวเนี่ยสวรรณเขตเนี่ย นะครับ โจก็ได้จ่ายนะครับบำบัดอันนี้ส่งไปให้นะครับ ส่งไปให้กินไม่ได้ซื้อเลย นะครับ อันนี้คือโจทำบุญไปกับพี่น้องฝั่งลาวนะครับ แล้วโจต้องกราบขอบคุณนะครับ เกี่ยวกับภาพนะ คุณน้องนะ แล้วก็ เดี๋ยวพี่จะส่งให้นะครับ คุณแม่ได้รับทานอีกที ต้องกราบขอบคุณมากสำหรับภาพนะครับ ที่ได้มาเปิดเผยทาง YouTube ช่องโจฮักนะสารคาม กดติดตามนะท่านผู้ชมถ้าใครดูผมไม่กดติดตามแล้วเป็นหนอน เนาะเอาละนะครับ ภาพก่อนกินหลังกิน สีผิวเขาเปลี่ยนไปเลยนะครับ สีผิวจะเกลี้ยง แม้แต่คนที่เป็นฝ้าท่านผู้ชม ฝ้าแดดฝ้าเลือด นะครับ ฝ้าลมยังไงก็แล้วฝ้าตื้นฝ้าลึกฝ้าหนา ชาครับท่านผู้ชมนะครับ สีผิวจะเปลี่ยนไป คุณกินแล้วคุณจะรู้เอง แล้วคุณจะโทรศัพท์มาบอกผมเองว่า มันได้ผลจริงๆ คุณโจ อย่างที่คุณโจว่านั่นแหละไม่ได้โม้นะครับ อันนี้ของจริง เอาล่ะนะครับ เราก็มาพูดมาคุยกันตอนเย็นๆท่านผู้ชม เราก็จะลงคลิปกันตอนเย็นๆนี่แหละนะครับ ก็ให้แฟนคลับหลายๆท่านนะครับ ได้รับรู้เลยว่าหลายๆท่านนี่ก็เอาละเดินขบวนไปที่วัดที่เมรุกันทั้งนั้นเลยนะครับฉีดคุณวักไป2 เข็มบ้าง3 เข็มบ้าง4 เข็มก็มี 5 เข็มก็มีนะ ยังเอา5 เข็มอีก ไม่รู้ว่าโง่หรือฉลาดกันแน่ จริงๆ คือเราก็จะว่าโง่ก็ไม่ใช่หรอกท่านผู้ชม บางทีเขาเชื่อมากไง เชื่อมากเกินควรจะเป็นเข็ม2ก็ตัวเองนอนแอ่งแมงเข็ม3นะนอนเหยียดยาวเลยก็มีเข็ม4เนี่ยตายครึ่งหนึ่ง นะครับ มันมีผลกระทบนะ คนที่มีไขมันเยอะอยู่แล้วเนี่ย ฉีดคุณวักเข้าไป3 เข็ม4 เข็มเนี่ย คุณนอนตายครึ่งหนึ่งเลยนะครับ ตายครึ่งซีกเลย เพราะว่าเลือดมันจับตัวกันแข็งตัวไง เส้นเลือดในสมองตีบเลยนะครับ อุดตันเลยท่านผู้ชม มีภาพให้ดูด้วยนะ เอาละนะครับ เราก็ กดติดตามนะครับ กดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งที่ YouTube ช่องโจฮักนะสารคาม ลุงโจสมุนไพร ช่องป๋าจุ๋ยคนสารคาม ช่องนายรักต้นไม้ ช่องทองเอกไทยเดนมาร์กท่านผู้ชมกดติดตามด้วยนะครับ น้องสาวอยู่เดนมาร์ก เอาละนะครับ เราก็ได้มาพูดมาคุยกันเกี่ยวกับระบบน้ำเหลืองโดนทำลาย ด้วยการฉีดคุณวัก2 เข็ม3 เข็ม4 เข็ม5 เข็มก็ว่ากันไป เขาไม่ได้ให้ถ้วยทองที่ไหนล่ะ จริงไหม นะครับผม ต้อง ฝากไว้นะครับว่าไม่ว่าจะเป็นดาราไม่ว่าจะเป็นนักร้องดารานักร้องนี่ตายกันเยอะ นะครับ อันนี้คนมีชื่อเสียงเรารู้นะแล้วคนที่ไม่มีชื่อเสียงล่ะอย่างเราเนี่ยล่ะ ญาติพี่น้อง คุณรู้หรือเปล่าว่าญาติคุณทำไมถึงอายุสั้นลง นะครับ นั่นแหละมันมีผลกระทบทำไมเดินไปไหนถึงอ่อนเปลี้ยเพลียแรงแขนขาไม่มีฉีดเข็ม2 เข็ม3 เข็ม สังเกตดูนะครับ ดีๆนะครับ โจฮักนะสารคามนะครับ ด้วยความหวังดี สวัสดีครับผม สวัสดีครับ